สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลูกอิสานผสานชีพ ได้มากรีดยางเนาะมื้อนี้เนาะ เสร็จจากสวนยางแล้วจั่งสิไปขนข้าวต่อ อีกผู้หนึ่งก็ไปเบิ่งปลูกอ้อยเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดี อากาศเย็น 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเศษๆ แล้ว ยางก็ยังย้อยดีๆ อยู่พี่น้อง ว่าสิคนก็สิบ่ได้คนน้ำส้มง่ายดอกเนาะ จั่งซี้ล่ะลูกอิสานผสานชีพ มีอาชีพทางการเกษตรหลายด้าน หลายแบบหลายแนวเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด ถ้าคร้านก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ ถ้าดู๋ก็จั่งได้เฮ็ด บ่ค่อยได้มากรีดพี่น้อง คาเกี่ยวข้าว สำหรับอาชีพทางด้านการเกษตร เกี่ยวกับสวนยางพารานี่เนาะ แต่กี้ก็บ่ได้คิดว่าสิได้กรีดยาง สิได้เฮ็ดยางพาราดอก คิดว่าซื้อที่ ซื้อที่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะ มีแค่นั้นล่ะ ลูกอิสานเฮาแต่กี้คิดว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดยาง บัดทีนี้ยางเป็นราคา พอคนภาคอีสานได้ไปกรีดยางอยู่ภาคใต้ ก็มีเงินมาซื้อที่แหน่ แล้วก็มีทุนมาซื้อต้นพันธุ์ยางพารามาปลูกที่บ้านเองเนาะ ก็เพิ่นเฮ็ดมันก็ออกดี แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยางก็ดี ก็เฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งเด้ บาดทีนี้ ขายก็ได้ราคาดี ราคาต่ำอยู่ แต่ก็ถือว่าดีกว่าขายข้าว ก็บ่แม่นราคาดีเท่าที่เคยดีมาเนาะ ราคาแต่กี้ดีดีโลด ซุมื้อนี้ โอ้ย ถึงราคาสิบ่ค่อยดี แต่ว่าทางด้านรายรับก็ได้จากสวนยางหลายกว่าทางอื่นเนาะ แนวทางในด้านการกรีดยาง หรือด้านการเกษตร ทางสวนยางนี่ ก็ขอขอบคุณไปทางคนภาคใต้เนาะ ขอขอบคุณไปทางคนใต้ ถ้าบ่มีคนภาคใต้เฮ็ดก่อน คนอีสานก็คือสิบ่ฮู้จักเฮ็ดแบบนี้เนาะ ตัวดิฉันเองก็บ่ได้ไปคลุกคลีกับคนใต้ดอก แต่ว่าคนภาคอีสานเพิ่นไปรับจ้าง เพิ่นก็มีแนวทาง บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะ ชวนกันปลูกกันเฮ็ด เพิ่นก็หัดก็สอน เพิ่นก็เป็นอาจารย์ เพราะว่าเพิ่นเคยไปกรีดอยู่ภาคใต้มา เพิ่นก็มาชี้แนะวิธีการฝนมีด แต่งหน่อมีด กรีดแบบใด เฮ็ดให้หน้ายางช้ำบ่ช้ำ จั่งใดก็ขอบคุณไปทางคนภาคใต้เนาะ คนภาคอีสานมีหลายทางเลือกในทางด้านการเกษตร แต่หันมาปลูกยางแล้วก็ยังบ่สู้ยางอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขายหลายเทื่อแหม โอ้ย ลมพัดหนีเบิดละต้น ลมแฮง ลมแรงมาก ต้นนี้สิเซาแล้ว ยางแห้งท่าละ ก้อนยางบ่ได้มากรีดหลายมื้อเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณชาวใต้ ที่ได้พาเฮ็ดยางพาราก่อน แต่บ่ฮู้ว่าภาคอื่นเฮ็ดบ่เนาะ ก็บ่ได้ฮู้จักในด้านนั้น ขอขอบคุณไปทุกหน่วยทุกคนที่เฮ็ดก่อน ผู้เฮ็ดทีหลังก็ได้รายรับทีหลังก็ดี เอาลงก่อนพี่น้อง มันสิบึ้ม เสียดายถ้วยละลิตรพู้นเด้นี่ จั่งใดก็คอยติดตามต่อไปเด้อค่ะเด้อ เก็บเที่ยวก่อนนี่เด้ ไฮ่นี่ มันมียางหน้าต่ำหน้าสูงเนาะ ยางหน้าต่ำหน้าสูง ก็สิบ่ค่อยได้เสมอ เก็บเที่ยวก่อนก็ได้ 700 กว่าโล คือต้นนี้ก็ยางหน้าสูงก็บ่ได้หลายปานใด อันนี้ก็ถ้วยละลิตร ถ้วยลิตร สงสัยสิได้หยอดแล้ว สิได้คนน้ำกรดแล้ว ตอนแรกคิดว่ากรีดยางนี่มันสิติดมือ ติดมือคือจั่งยางบักมี่ ติดมือคือจั่งยางขนุนเนาะ ภาษาอีสานเอิ้นยางบักมี่ ภาษาไทยเอิ้นยางขนุน คิดว่ามันจะเหนียวๆ แบบนั้น แต่ได้สัมผัสแล้ว โอ้ย ง่าย นึกว่าสิติดแบบต้องหาน้ำยาบางสิ่งบางอย่างบ่มาล้างมือ ไหลถิ่มหมดละ เปิดใหม่ จั่งใดก็บ่ลืมชาวใต้เนาะค่ะเนาะ ถึงว่าตัวดิฉันเองบ่ได้ไปคลุกคลีกับคนใต้ หรือว่าไปภาคใต้ หรือว่าเคยไปทำอาชีพนี้มาก่อนหรือบ่ บ่เคยไป แต่ว่าก็ขอบคุณเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดก่อนเนาะ คนภาคใต้เฮ็ดในอาชีพนี้ก่อน ก็ถือว่าได้มาขยายให้ประเทศไทยทั่วประเทศละมั้งเดี๋ยวนี้คิดว่า หรือเว้าผิดหรือจั่งใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ขัดๆ หูจักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็เท่าที่ตัวดิฉันได้สัมผัสมาเนาะ ขอบคุณอีกทีหนึ่ง สวนพุ้นเพิ่นก็เคยไปกรีดอยู่ภาคใต้มาเนาะ ไกลๆ เพิ่นก็ได้มารับจ้างอยู่บ้านเจ้าของ เพิ่นก็เฮ็ดดีเฮ็ดเป็น ก็ได้เลียนแบบเขาเจ้า เขาเจ้าก็ได้เป็นอาจารย์ เจ้าของก็ได้เป็นลูกศิษย์เขาเจ้าก็ยอมรับ กรีดทีแรกบาดเบิด อยู่ต่อมาก็ไคแหน่ดีขึ้น กรีดยางบ่ต้องกรีดเลิก บ่ต้องชิดลำต้นเกินไป กรีดอยู่รอบเปลือกทรายมันสิดี เวลามันเปลือกมันสร้างใหม่มันสิดี มันสิบ่กระปูนกระปีนเนาะ ค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกท่าน